เอาละครับ สวัสดีชาว Once Human ทุกคนสำหรับคลิปนี้เราจะมาอัปเดตปืนพกระเบิด แต่งปืนยังไงให้ยิงได้วินาทีละ 60,000 ใส่ mod แบบไหนให้กระสุนสามารถเติมเองได้ คลิปนี้จะมีคำตอบทั้งหมดเลยฮะ เริ่มต้นผมจะเทียบการบิวปืนแบบใหม่และแบบเก่าให้ทุกคนได้ดูกันก่อน ฝั่งซ้ายคือการบิวแบบใหม่ที่เราจะแนะนำกันต่อในคลิปนี้ ส่วนฝั่งขวานั่นคือบิวเก่าที่เราเคยทำการแนะนำกันไป ทุกคนจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่า DPS จะต่างกันอยู่ราว 10,000 damage โดยการเปรียบเทียบในครั้งนี้นั้น ผมจะใช้ปืน DE.50 ในระดับ 1 ดาว ดังนั้นเพื่อนๆสามารถทำตามและทำ damage ตามผมได้แน่นอน แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆสามารถอัพปืนให้เป็นระดับ 2 ดาว 3 ดาว 4 ดาว 5 ดาว ความแรงของปืน DE.50 ก็จะแรงขึ้นไปอีกนั่นเองฮะก่อนที่เราจะทำบิวนี้ได้เราจะต้องมีปืนก่อนไปที่ตู้กาชาก่อนเป็นอย่างแรกครับ เพื่อนๆจะทำการเลือกซื้อเลยก็ได้นะใช้อยู่ที่ 8,000 สตาร์โคมหรือใครอยากจะสุ่มกาชาก็ได้เช่นเดียวกันครับซีซั่นนี้เป็นตู้การันตีปืน DE.50 หรือว่าปืนพกระเบิด เพื่อนๆสามารถกดไปสุ่มตีตุ่นได้เลย มันจะเป็นการการันตีนะว่าจะได้ปืนพกระเบิดแน่นอน และเราสามารถมาสุ่มตรงนี้เพื่ออัพดาวได้อีกด้วยนั่นเองครับไหนๆก็พูดถึงเรื่องการอัพดาวแล้วเดี๋ยวผมแนะนำการอัพดาวไปเลยแล้วกันฮะอย่างแรกกดไปที่ช่องเก็บของหรือว่ากระเป๋าของเรากันก่อน จากนั้นไปที่หัวข้อบูปินครับจะมีทางด้านของปืนมากมายเลยให้เรากดคลิกขวาที่ปืนที่เราต้องการครับจากนั้นกดรูปบวกด้านขวามือ แล้วก็เอาทางด้านของตัวเศษชิ้นส่วนเนี่ยเอาไปใส่นั่นเองฮะเมื่อเราใส่เรียบร้อยแล้วก็กดปุ่ม F ค้างเอาไว้อีกหนึ่งรอบครับก็จะเป็นการอัปเกรดปืนของเราให้มีดาวที่สูงขึ้นแล้วนั่นเองฮะส่วนการหา fragment หรือว่าเศษชิ้นส่วนในการอัพดาวปืนเนี่ยหลักๆก็อยู่ที่การตีตุ่นหรือว่าตู้กาชาเลยฮะให้เรามาตีตัวตุ่นนะแล้วก็เอา fragment ที่เราได้รับเนี่ยไปทำการอัปเกรด โดยซีซั่นนี้จะมีตู้กาชาการันตีปืน DE.50 อยู่ด้วยฮะใครที่อยากจะอัพดาวของปืนพกระเบิดเนี่ยไม่ว่าจะเป็น 2 ดาว 3 ดาว 4 ดาว 5 ดาวเนี่ยก็ต้องรีบมาสุ่มในตู้กาชาฮะเพราะว่าถ้าเกิดเปลี่ยนซีซั่นใหม่เนี่ยมันก็จะมีการเปลี่ยนทางด้านของตู้กาชาการันตีไปด้วยนั่นเองครับหลังจากที่เราได้ใบบูปินมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็มาที่โต๊ะ craft อาวุธครับจากนั้นก็ทำการสร้าง DE.50 ขึ้นมานั่นเองครับก็เตรียมวัตถุดิบให้เรียบร้อยจากนั้นก็กดปุ่ม F ค้างเอาไว้ก็จะเป็นการ craft ปืน DE.50 ขึ้นมาแบบนี้นั่นเองฮะหลังจากที่เรา craft ปืนขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแนะนำให้ทุกคนไปตีบวกด้วยนะไปที่ Calibration ที่โต๊ะอาวุธนั่นเลยฮะก็จะมีทางด้านของหัวข้อในการตีบวกอยู่ทางด้านของอาวุธเนี่ยจะตีบวกได้สูงสุดก็คือบวก 10 นั่นเองฮะให้ทุกคนตีบวกให้สูงสุดไปเลยนั่นเองคราวนี้เรามาดูกันที่ความสามารถของ DE.50 กันหน่อยครับ เขาบอกว่าทุกๆการยิงปืนไป 4 นัด มันจะเกิดสถานะ Unstable Bomber หรือว่าการระเบิดเกิดขึ้นครับ แต่ถ้าเกิดการยิงนั้นเป็นการยิงแบบติดคีมันจะบวกอีก1 stack ให้เราโดยอัตโนมัติ ความสามารถที่ 3 ของปืน DE.50 นั่นก็คือเมื่อยิงไปโดนจุดอ่อนของศัตรูจะทำให้ damage การระเบิด และความแรงของธาตุเพิ่มขึ้น 30% ความสามารถสุดท้ายของปืน DE.50 ก็คือเมื่อมีการระเบิดหรือสถานะ Unstable Bomber เกิดขึ้น จะทำให้ crit rate และ crit damage เพิ่มขึ้น 25%ครับคราวนี้ผมจะทำการทดสอบให้ทุกคนได้ดูว่าการระเบิดจะเกิดขึ้นยังไงได้บ้างครับ เราจะต้องยิงทั้งหมด 4 นัดนะ นัดแรกยิงไปไม่ติดคีบวก1ครับ ถ้าเกิดติดคีเป็นสีเหลืองจะบวกอีก 2 เป็น 3 stack นะ ยิงนัดต่อไปจะมีการระเบิดเกิดขึ้นแน่นอนแบบ 100%เดี๋ยว test ให้ดูกันอีกหนึ่งรอบครับ ยิงนัดแรกไปไม่ติดคีบวก1ถ้าเกิดยิงนัดที่ 2 ต่อไปมีคีบวกอีก 2 เป็น 3 ครับ นัดต่อไปจะมีการระเบิดเกิดขึ้นแน่นอนแบบนี้นั่นเองครับหลังจากที่ทุกคนรู้วิธีการหาปืน อัพเลเวลปืนและอัพดาวไปที่เรียบร้อยแล้ว เรามาดูส่วนสำคัญในการทำปืนเซตนี้กันหน่อยว่าจะต้องทำอะไรบ้าง โดยส่วนสำคัญส่วนแรกนั่นคือตัวใบ Calibration ครับ เพื่อนๆจะต้องตามหาใบ Calibration ที่มีชื่อว่า Rapid Shot Style ให้ได้ เพราะว่ามันจะเพิ่มความเร็วในการโจมตี 25% magazine บวกขึ้นมาอีก 40%แต่ว่าทางด้านของพลังโจมตีหรือ Attack จะลดลง 15%นอกจากนั้น Sub Stat ด้านล่างจะต้องเป็น crit rate ทั้งคู่ด้วยฮะถึงจะสามารถรีดประสิทธิภาพของปืน DE.50 ขึ้นมาได้มากที่สุดครับหลายคนอาจจะกังวลในเรื่องของพลังโจมตีที่หายไป 15%แต่ว่ามันจะถูกชดเชยโดยการที่เรายิงได้เร็วขึ้น แล้วก็ magazine หรือลูกปืนมากขึ้นกว่าเดิม การใช้ Rapid Shot Style damage ต่อกระสุน 1 นัดเบาลงก็จริง แต่ DPS หรือว่า damage ต่อวินาทีนั้นจะสูงกว่าใบ Calibration อื่นๆละฮะวิธีการตามหาใบ Calibration อย่างแรกก็คือเราสามารถเอาอาวุธประเภทนั้นๆมาทำการย่อยได้ เมื่อเราย่อยแล้วก็จะได้ใบ Calibration ของอาวุธประเภทนั้นๆ อย่างเช่น ผมจะย่อยทางด้านของตัวดาบคาตานะ เมื่อผมทำการย่อยที่เครื่องบดขยะเรียบร้อยแล้ว ผมจะได้ใบ Calibration สีทองมาด้วย ดังนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้ใบ Calibrate ของปืนพกก็ต้องเอาปืนพกระดับสีทองมาทำการย่อยแล้วก็ดูว่ามันมีทางด้านของ Rapid Shot Style หรือเปล่า หรืออย่างเพื่อนๆก็ไปตามหาซื้อตามร้านขายของของคนอื่นได้เช่นเดียวกันครับเมื่อเราได้ทางด้านของตัวใบ Calibration มาแล้วก็มาที่ Calibration ในโต๊ะ craft อาวุธนะฮะ จากนั้นมันจะมีคำว่า Repeat Attribute อยู่ให้เรากดไปได้เลย เมื่อกดไปแล้วครับมันก็จะมี choice ให้เราเลือกครับว่าเราจะเอาใบ Calibration ไหนมาเปลี่ยนกับปืนที่เราต้องการ ผมพยายามหาใบ Calibrate Rapid Shot มาให้ทุกคนได้ดูแล้วนะ แต่ว่ามันหาไม่ได้ครับ อันนี้ก็เป็นการยกตัวอย่างให้ทุกคนได้ดูว่ามีการเปลี่ยน Calibration ยังไงนั่นเองครับคราวนี้เรามาดูของแต่งปืนพกระเบิดหรือว่า DE.50 กันบ้างครับ ปากปลายปืน scope มองเห็นหรือว่าเลเซอร์เนี่ยเพื่อนๆจะใช้อะไรก็ได้ แต่สิ่งสำคัญที่จำเป็นที่ต้องเอามาให้ได้นั่นคือ magazine นั่นเองครับ เราจะใช้เป็น magazine ระดับสีทองหรือว่า Extended Pistol Mag จะอยู่ที่เมือง Black Heart Legend พิกัดอยู่ที่ 4004 กับ 134 ครับเมื่อทุกคนเดินทางมาถึงแล้วจะเจอกับซากปรักหักพังแล้วก็ประตูมากมายครับ จะมีวิทยุหรือว่าเรดิโออยู่ตรงกลาง ให้เราเข้าไปกด F คุยได้เลยนะ interact มันไปเรื่อยๆนะฮะ จากนั้นประตูต่างๆที่ถูกวางรายล้อมข้างนอกเนี่ยจะมีการเปลี่ยนสีไปครับ จะมีประตูสีส้ม สีฟ้า แล้วก็สีม่วง ให้เราเข้าประตูสีฟ้าหรือว่าสีน้ำเงินไป แล้วก็จะเจอกับกล่องสมบัติ ซึ่งในกล่องสมบัตินี้ก็จะมีทางด้านของ magazine ที่เราต้องการละฮะต่อมาเรามาดูในส่วนของ mod ประจำปืนกันบ้างครับ ผมจะแนะนำเป็น Bombardier ครับ ความสามารถหลักๆก็คือเมื่อมีการติดสถานะ Unstable Bomber หรือว่ามีการระเบิดจากลูกปืนของเรา มันจะเติมกระสุนให้เรา 10%โดยทันที ส่วน stat ด้านล่างฮะหรือว่า Attribute Effect เนี่ยผมแนะนำให้หาที่เป็น crit damage ครับ นอกจากนั้นอีกหนึ่งอย่างที่จะต้องมีนั่นก็คือ Magazine Capacity การที่เราจะเล่นปืนเซตนี้เนี่ยเราควรจะมีลูกปืนใน magazine 20 นัดขึ้นไป เพราะเมื่อ mod Bombardier ทำการ refill กระสุนให้เรา 10%เราจะได้กระสุนคืนมา 2 นัดนั่นเองครับ จุดที่เราสามารถหา mod Bombardier ได้จะอยู่ที่ดันบอสเลเวล 20 หรือว่าพิกัด 4521 ลบ5931 โดยเพื่อนๆนั้นจะต้องลงในระดับ Hard หรือระดับ Master เท่านั้นครับ ถึงจะมีโอกาส drop mod ระดับสีทอง และเมื่อเพื่อนๆจัดการบอสต้นไม้หรือว่าดันบอสเลเวล 20 ไปที่เรียบร้อยแล้ว ก็จะมีโอกาส drop mod ทอง Bombardier มาให้เรานั่นเองครับ คราวนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการ craft mod โดยที่เราไม่ต้องไปลงดันได้อีกหนึ่งแบบครับ ให้ทุกคนเปิดทางหน้าของช่องเก็บของหรือว่ากดปุ่ม i ขึ้นมาก่อน จากนั้นไปที่หัวข้อ mod ครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วมันจะมีคำว่า mod conversion อยู่ ให้เรากดตรงนี้เข้าไปได้เลย เมื่อเรากดไปแล้วครับมันจะมีหัวข้อด้านบนซ้ายนะ จะมี weapon mod แล้วก็มี armor mod ฮะ เราจะได้ mod ประเภทไหนก็เลือกไปได้เลย เดี๋ยวผมจะเลือกทางด้านของตัว weapon mod ก่อน จากนั้นก็ไปที่ unstable bomber ครับ เพราะว่าเราจะทำการ craft Bombardier ให้ทุกคนได้ดูกันครับ มันจะมีทางด้านของ mod ให้เราเลือกมากมายครับ อันไหนปลดล็อกแล้วเราก็ craft ได้เลย แต่ว่าอันไหนยังไม่ปลดล็อกเนี่ยเราจะต้องไปลงดันหรือว่าลงไซโล หรือว่าไปเปิดกล่องแล้วได้ mod พวกนี้มา 3 ชิ้นก็จะสามารถ craft ได้เช่นเดียวกันครับ คราวนี้เรามาเลือกทางด้านของ mod ที่เราต้องการก็คือ Bombardier นะ จากนั้นกดไปที่ทางด้านของ suffix ครับ เราจะต้องเลือกเป็น Violet นะฮะสำหรับทางด้านของใครที่ต้องการ crit damage นั่นเองครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆไปเลือกนามสกุลอื่นเนี่ยมันก็จะไม่มี crit damage นั่นเอง เมื่อเราเลือกเรียบร้อยแล้วครับให้กด auto fill ไปได้เลยนะ มันก็จะใส่ทางด้านของตัว mod ที่เรามีอยู่ในตัวเข้ามาแบบ auto ถ้าเกิดอันไหนเราอยากจะเก็บไว้เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนได้นะ4ชิ้นด้านซ้ายครับ แล้วกดสัญลักษณ์ลบออกไปเลย แล้วก็เลือกที่เราต้องการเข้ามาใหม่ได้ครับ หลังจากที่เราเลือก 4 ชิ้นเรียบร้อยแล้วกด exchange ครับ มันก็จะมีการสร้าง mod ให้เราขึ้นมาใหม่จริงๆ มันคือการเปลี่ยน mod นั่นแหละ เมื่อเราได้ mod ที่เราต้องการมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อย่าลืม enchant หรือว่าอัปเกรดระดับของ mod เข้าไปด้วยฮะ มันจะทำให้ทางด้านของตัวค่า stat ต่างๆเนี่ยมันดีขึ้นกว่าเดิม จากเดิมเนี่ย crit damage อาจจะอยู่ที่ 6%เมื่อมีการอัปเกรดก็บวกเป็น 9% 12%ตามลำดับนั่นเองฮะ เราสามารถอัพได้สูงสุดก็คือ 5 ระดับด้วยกัน คราวนี้เรามาดูในส่วนของเครื่องแต่งกายกันบ้างครับ key item หลักๆเนี่ยจะเป็นทางด้านของตัวเสื้อ Shaman ครับ อันนี้สำคัญมากๆสำหรับใครที่จะเล่นสายระเบิดนะ เขาบอกว่าเมื่อมีการติดสถานะ Unstable Bomber หรือการระเบิดเกิดขึ้น จะเพิ่ม crit rate 35%เป็นระยะเวลา 3 วินาทีนั่นเอง นอกจากนั้นผมจะใช้เป็นเซต Lone Wolf ทั้งหมด 4 ชิ้นด้วยกันฮะก็คือกางเกง รองเท้า ถุงมือแล้วก็หน้ากากนะ มันจะเพิ่มทางด้านของตัว magazine ให้เรา 10%เพิ่ม crit rate ให้เรา 5%นอกจากนั้นการที่เราสวมใส่ชุด Lone Wolf ทั้งหมด 4 ชุด การยิงติด crit 2 ครั้งจะเพิ่ม 1 stack Lone Shadow ที่จะทำให้ crit damage ของเราแรงขึ้น 6%เป็นระยะเวลา 30 วินาที สามารถทับซ้อนได้สูงสุด 10 stack หรือ 60%แล้วก็ทุกครั้งที่มีการ reload กระสุนจะได้รับ crit rate 8%อีก 2 วินาทีครับเครื่องแต่งกายชิ้นสุดท้ายไม่ได้ fix มากนะ แล้วแต่เพื่อนๆครับ แต่ว่าผมแนะนำเป็น Bastille Hammer ครับความสามารถของเขาก็คือเมื่อเลือดเรามากกว่า 70% Weapon Damage ของเราจะแรงขึ้น 10%นั่นเอง หลายคนบอกว่างบไม่พอในการที่จะใส่ชุดทองทั้งหมดจะใส่ชุดม่วงผสมได้ไหมก็ได้เหมือนกันครับ ใช้เป็น Lone Wolf 3 ชิ้น มี Shaman 1 ชิ้น ส่วนอีก 2 ชิ้นเนี่ยแนะนำให้เป็นทางด้านของตัว Falcon นะ แต่ว่าเซตนี้ damage ก็ยังไม่สามารถสู้กับเซตแรกที่ผมแนะนำได้นั่นเองครับ คราวนี้เรามาดู mod ของเครื่องแต่งกายกันบ้างในส่วนหัวผมแนะนำเป็นทางด้านของ Fateful Strike เขาบอกว่าเมื่อเรายิงไม่โดนจุดอ่อนของศัตรูจะเพิ่ม crit damage ให้กับเรา 30%และก็ crit rate 10%ส่วนทางด้านของ Attribute Effect หรือว่าทางด้านของ Op รองเนี่ยแนะนำให้หาทางด้านของตัว crit damage เพิ่มขึ้น รวมถึงถ้าเกิดมีการเพิ่มลูกปืนใน magazine อีกเนี่ยจะเป็นอะไรที่โคตรดีเลยฮะ จุดที่สามารถตามหาได้จะเป็น Silo Alpha พิกัด 145 กับลบ3662 ครับ ในส่วนของหน้ากากนั้นเราจะใช้ mod ที่ชื่อว่า Point Detonation ครับ เขาบอกว่าเมื่อมีการติดสถานะ Unstable Bomber หรือการระเบิดเกิดขึ้นครับ มันจะทำให้การระเบิดครั้งสุดท้ายเนี่ยแรงขึ้น 25%ส่วนทางด้านของ Attribute เหมือนเดิมเลยฮะ เพิ่มทางด้านของตัว Crit Damage เป็นหลัก แล้วก็ Magazine Capacity ครับ จุดที่ตามมาหา mod นี้ได้จะเป็น Silo EX1 อยู่ที่พิกัด 2120 กับลบ6547 ครับ ในส่วนของเสื้อนั้นผมแนะนำให้มาใช้ทางด้านของ Quick Comeback ครับ เขาบอกว่าเมื่อใดก็ตามที่เราทำการรักษาอาการบาดเจ็บ เราจะได้speed ในการเคลื่อนที่เร็วขึ้น 20%เป็นระยะเวลา 2 วินาที นอกจากนั้นยังมีการเติมกระสุนใน magazine ของเราแบบ 100%อีกด้วยสำหรับ Attribute หรือ Op รองยังเน้นไปที่ทางด้านของ Crit Damage กับตัวเพิ่มกระสุนใน magazine ครับ จุดที่จะหา mod นี้ได้จะเป็น Silo Delta พิกัด 5414 กับลบ576 ครับ mod ในส่วนของกางเกงนั้นเราจะใช้เป็น Dead Shot ครับเขาบอกว่าถ้าเกิดเราทำการโจมตีแบบติด cri ได้นะ โดยที่ไม่ใช่อาวุธระยะประชันชิดเนี่ย จะเพิ่มความแรงของ crit damage เพิ่มขึ้น 5%สามารถ stack ได้สูงสุดก็คือ 45%นั่นเอง โดยสถานะนี้จะหายไปก็ต่อเมื่อเราทำการ reload กระสุนครับ ส่วน Attribute Effect หรือว่า Op รองเรายังเน้นไปที่ crit damage แล้วก็ทางด้านของเพิ่มลูกกระสุนใน magazine ทุกๆชิ้นเลย จุดที่จะหา mod นี้ได้จะเป็น Silo PSI อยู่ที่พิกัด 2481 กับลบ2640 ครับ mod ในส่วนของถุงมือเราจะใช้เป็น Crit Amplify ครับเขาจะเพิ่ม crit rate 10%แล้วก็ crit damage ให้เรา 15%ครับ โดยทางด้านของ Attribute ยังคงเหมือนเดิมนะ ไม่ขอพูดมากครับ เพิ่มทางด้านของตัว crit damage แล้วก็ magazine ครับ จุดที่จะหา mod นี้ได้อยู่ที่ Silo Sigma พิกัด 4929 กับลบ5351 ในส่วนของรองเท้านั้นเราจะใช้เป็น Coverage Advanced ครับเขาบอกว่าเมื่อเราไม่ได้รับ damage เป็นระยะเวลา 4 วินาที status damage รวมถึงการโจมตีระยะใกล้จะถูกเพิ่มขึ้น 20%เป็นระยะเวลา 30 วินาทีนั่นเอง ส่วนทางด้านของ Attribute ยังคงเหมือนเดิมครับ เพิ่ม crit damage แล้วก็เพิ่ม magazine นั่นเองครับ จุดที่จะหา mod นี้ได้อยู่ที่ Silo PSI พิกัดอยู่ที่ 5066 กับลบ 2939 และอย่างที่ผมบอกไปข้างต้นครับว่าเราสามารถสร้างหรือว่า craft mod ขึ้นมาเองได้ครับ เราจะเลือกมาที่หัวข้อ Armor Mod กันก่อน โดยในรอบนี้ผมจะเลือกเป็นส่วนอากาศแล้วก็ Point Detonation ครับ คราวนี้เรามาเลือกทางด้านของนามสกุลหน่อยครับ Suffix กดเข้าไปได้เลยนะ แล้วก็เลือกนามสกุลหรือว่าวงเล็บด้านหลังให้เป็น Violet ครับ มันจะเป็นการเพิ่ม crit damage นั่นเอง จากนั้นเราก็เพิ่มชิ้นส่วนของ mod เข้าไปที่เราต้องการจะแลกหรือว่าจะกดทางด้านของ Auto Fill ก็ได้เช่นเดียวกันฮะ เมื่อใส่ mod เรียบร้อยแล้วก็ทำการกด exchange หรือว่าแลกเปลี่ยนอีกหนึ่งรอบครับ มันก็จะมีการแลกเปลี่ยน mod เก่าเราให้เป็น mod ใหม่นั่นเองก็มาดูว่า attribute หรือว่า op รองเนี่ยเหมาะกับที่เราต้องการหรือเปล่าชอบหรือไม่ถ้าเกิดไม่ชอบ เราก็สามารถ craft หรือว่าสร้างได้เรื่อยๆเลยนั่นเองครับ คราวนี้เรามาดูกันที่ skill Cradle ที่ควรจะใช้กับปืนพกระเบิดกันหน่อยครับ อย่างแรกที่ผมใช้ไปนั่นคือ Handgun Enhancement ครับ ตัวนี้ก็จะเพิ่มความแรงในการใช้ปืนสั้นของเรา นอกจากนั้นเมื่อเรากำจัดศัตรูได้ มันจะมีการเติมกระสุนให้เราด้วย 1 นัด skill ที่ 2 จะมีชื่อว่า Deviation Master ครับ เมื่อเราเรียกทางด้านของสัตว์เลี้ยงหรือว่า Deviant ของเราออกมาเนี่ย ความแรงในการโจมตีของเราจะถูกเพิ่มขึ้น 25% skill ที่ 3 มีชื่อว่า Tactical Combo ครับ เขาบอกว่าเมื่อเราทำการ reload กระสุน หรือว่าสลับปืน มันจะเพิ่ม Weapon Damage 25%เป็นระยะเวลา 4 วินาที skill ที่ 4 มีชื่อว่า Status Enhancement เขาบอกว่าเมื่อเรายิงโดนจุดอ่อนของศัตรูจะเพิ่ม Status Damage 25%เป็นระยะเวลา 3 วินาที skill ต่อไปมีชื่อว่า First Round Blast เขาบอกว่าเมื่อเราทำการ reload กระสุน damage ของ Unstable Bomber จะถูกเพิ่มขึ้นมา 25%เป็นระยะเวลา 4 วินาทีครับ skill ตัวที่ 8 จะมีชื่อว่า Series Detonation ความสามารถหลักๆก็จะประมาณว่าเรายิงใส่ศัตรูแล้วมีการติดสถานะ Unstable Bomber หรือว่าการระเบิดเกิดขึ้น หลังจากนั้นภายใน 3 วินาทีครับ ถ้าเกิดยิงแล้วมีการระเบิดเกิดขึ้นอีกครับ damage สุดท้ายจะถูกเพิ่มขึ้น 25%ครับ skill ตัวที่ 9 มีชื่อว่า Bounty Hunter ครับเขาบอกว่าเมื่อเรากำจัดศัตรูที่เรา mark เอาไว้ได้แล้ว Weapon Damage จะถูกเพิ่มขึ้น 25% Weak Spot Damage จะถูกเพิ่มขึ้น 35%เป็นระยะเวลา 15 วินาทีฮะ skill สุดท้ายมีชื่อว่า Lone Walker ครับ อันนี้เหมาะกับสายโซโล่คนที่ชอบเล่นคนเดียวนะ ก็เวลาเติมเลือดเนี่ยจะเติมเลือดได้เร็วขึ้น 35%ครับ ทางด้านของ damage ที่ได้รับจาก monster เนี่ยจะลดลง 30%นอกจากนั้นถ้าเกิดเลือดเราต่ำกว่า 30% damage ที่เราสร้างกับ monster เนี่ยจะสร้างได้แรงขึ้นอีก 20%นั่นเอง และนี่ก็จะเป็น status โดยรวมของผมครับ damage ของปืนกระบอกนี้จะอยู่ที่ 1053 นะฮะ ซึ่งจะเป็นปืนระดับ 1 ดาวนะ จะไม่ใช่ปืน 3 ดาวครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้craft มานั่นเอง แล้วก็จะมีทางด้านของ crit rate อยู่ที่ 46.5%ครับ crit damage อยู่ที่ 157% crit rate แค่นี้เนี่ยก็เพียงพอต่อการยิงติด crit เกือบทุกดอกแล้วนั่นเองฮะ เดี๋ยวผมจะไปลงบอสระดับ Pro หรือระดับ Master ให้ทุกคนได้ดูฮะ ซึ่งปืนรองที่ผมจะใช้จะเป็น DE50 Wildfire ครับ ปืนนี้หลายๆคนเรียกว่าปืนพก Blue Eye นั่นเองครับ ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถรีด damage ได้เพิ่มขึ้นเข้าไปอีก ส่วนทางด้านของตัว Deviant หรือว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยผมขออนุญาตแนะนำเป็น Lone Wolf หรือว่าเจ้าหมาป่าครับเวลาเราเรียกเขาเข้ามาเนี่ยเขาก็จะเข้ามาช่วยเราในการสู้รบนั่นเอง นอกจากนั้นมันจะไปผนวกกับทางด้านของตัวเคโด ที่เวลาเราเรียก Deviant มาจะทำให้เราโจมตีได้แรงขึ้นด้วยนั่นเองครับ นอกจาก Deviant แล้วก็ยังมีทางด้านของอาหารและน้ำดื่มต่างๆนะที่จะเพิ่มหรือว่ารีดประสิทธิภาพในการเรียก damage ได้มากขึ้นครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ crit damage ที่เพิ่มขึ้น หรือว่าทางด้านของตัว status damage เพิ่มขึ้นต่างๆเนี่ยเราไม่ควรมองข้ามเกี่ยวกับพวกอาหาร เวลาจะไปสู้บอสหรือว่าจะไปรบอะไรก็แล้วแต่เนี่ยควรจะกินอาหารหรือว่าน้ำไปด้วยนั่นเองครับ โอเค อย่างที่ผมบอกไปครับว่าเดี๋ยวผมจะมาลงดันบอสระดับ master หรือระดับ pro ที่คุณได้ดูครับ นี่ก็คือดันบอสต้นไม้ครับ ที่จะ drop พวกเกี่ยวกับ mod Unstable Bomber นะ เริ่มต้นเดี๋ยวยิงต้นไม้ทิ้งไปก่อนครับ ผมจะพยายามไม่ reload กระสุนนะ จะให้ทุกคนได้ดูว่ามันมีการเติมกระสุนได้เองเลยนั่นเองครับ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะเติมได้พอหรือเปล่านะ ตรงนี้เดินไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ทุกๆ ครั้งที่ติด crit rate เนี่ยมันจะบวก 2 แต้ม2 stack ใช่ไหม ถ้าเกิด crit rate 2นัดเนี่ยก็จะมีการระเบิด 1 ครั้งครับ ตรงนี้เจอไอโยงครับผมจะยิง Blue Eye เข้าไปก่อนนะ จากนั้นก็เปลี่ยนเป็นปืนระเบิดของเราครับ ยิงรัวไปที่จุดอ่อนก่อน 3 จุดเนาะ ระวังทางด้านของไอตัวลูกสมุนมันด้วยครับ พอยิงจุดอ่อนครบปุ๊บมันก็จะล้มครับ ให้ยิง Blue Eye ซ้ำอีกสักหนึ่งรอบครับ ให้มันติด Blue Eye แล้วก็ยิงไปที่หัวอีกหนึ่งทีครับ Blue Eye ก็จะทำให้เรายิงได้แรงขึ้นครับ ก็คือไม่สนทางด้านของค่าป้องกันต่างๆนั่นเอง ตรงนี้กระโดดขึ้นไปแล้วยิงได้เลยนะ พอยิงเสร็จแล้วก็เปลี่ยนเป็น Blue Eye ครับ ยิงให้ติด Blue Eye ก่อนแล้วก็ยิงต่อครับ ตรงนี้ลูกปืนหมดนะหนึ่งรอบครับ reload หนึ่งรอบแล้วนะ จริงๆมันจะมีเซตที่ไม่ต้อง reload ด้วยนะ แต่ว่าผมว่ามันรีด damage มาได้ไม่สุด ผมว่ามันก็แล้วแต่step ของแต่ละคนเนาะ ใน YouTube ก็มีคนทำค่อนข้างเยอะนะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆว่าชอบสไตล์ไหนนั่นเอง ตรงนี้เดี๋ยวเราไปเคลียร์ไอโยงอีกหนึ่งคนก่อนครับ จะได้เล่นแบบชิวๆนั่นเอง เหมือนเดิมครับใช้ Blue Eye ก่อนนะ เดี๋ยวผมจะเข้าไปใกล้นิดนึงครับ จะได้ยิงจุดอ่อนมาได้อย่างแม่นๆนิดนึง ระวังทางด้านของตัวลูกกระสุนที่ยิงมาจากต้นไม้ด้วยครับ ยิง Blue Eye เข้าไปก่อน พอติด Blue Eye ปุ๊บยิงจุดอ่อนครับ แล้วก็เพื่อนๆลองสังเกตตัว reload กระสุนด้วยนะครับ กระสุนมันจะมีการเติมเองขึ้นมาเรื่อยๆครับ ตรงนี้ยิงจุดอ่อนไป อีกหนึ่งจุด เรียบร้อยพอเขาล้มครับเดี๋ยวขอยิงตัวนี้ก่อน พอล้มปุ๊บเรายิง Blue Eye ก่อนครับ ให้ Blue Eye มันติดเนาะ แล้วก็ใช้พวกระเบิดยิงต่อครับ พอเคลียร์ตัวนี้เสร็จก็ไปเก็บต้นไม้อีกหนึ่งต้นต้นสุดท้ายครับ ตรงนี้เลือดของผมยังไม่หมดนะ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะเติมเลือดให้ทุกคนได้ดูว่ากระสุนเนี่ยมันมีการ refill แบบเต็ม max จริงๆ ตอนนี้กระสุนมีอยู่ 12 พอเราเติมเลือดปุ๊บกระสุนจะถูก reload มาเต็ม max ก็คือ 21 นัดของผมโดยทันทีครับ จากนั้นเราก็มายิงต้นไม้ครับ แล้วมันจะมีแมงกะพรุนเกิดขึ้นมานะ เดี๋ยวอาจจะต้องยิง Blue Eye ก่อนแล้วก็เรียกหมาออกมาครับ ให้หมาช่วยล่อนะ เพราะว่าแมงกะพรุนตัวนี้ยิงค่อนข้างจะแรงมากนะ ต้องระวังครับตรงนี้ยิงแรงจริงครับ เรายิงตัวแม่มันให้ตายก่อนนะแล้วก็ยิงแมงกะพรุนทิ้งครับ นี่แมงกะพรุนอยู่ข้างล่าง โอเคแล้วก็ยิงบอสต้นไม้ได้เลยครับ คือผมจะบอกว่าบอมเบอร์เดียนเนี่ยเหมือนว่าต่อนัดเนี่ย damage ค่อนข้างน้อยนะปกติเราจะยิงดอก 2-3 หมื่นถูกไหมฮะจากลักเลดบอมเบอร์ครับอันเดิมเนาะ ตอนนี้มันจะยิงอยู่ที่ประมาณสัก 8,000 9,000 10,000 12,000 13,000 ประมาณนี้อยู่ไม่ค่อยเกินนี้สักเท่าไหร่ครับแต่ว่ามันจะชดเชยด้วยการที่เรายิงเร็วนะครับแล้วก็แม็กกระสุนของเรามีการ refill ตลอดนะทำให้เราเนี่ยไม่ต้องเสียเวลาในการ reload กระสุนครับ DPS ในการโจมตีเนี่ยมันก็เลยเยอะกว่านั่นเอง ตรงนี้ยิงยัดไปเรื่อยๆครับเนี่ยมี 3,000 มั่ง 8,000 มั่งระวังทางด้านของตัวคลื่นตรงนี้ด้วยครับโอเคเดี๋ยวผมเข้าไปอยู่ใน barrier ก็ได้นะ เดี๋ยวยิงไปเรื่อยๆครับเขาทุบมาเราอยู่ใน barrier ไม่เป็นไรนะ ยิงกันไปเรื่อยๆครับผมว่า ชุดนี้น่าจะเคลียร์ได้ครับกระสุนหมดนะ กระสุนตอนนี้เราเติมไป2ครั้งครับ จริงๆแล้วอย่างที่ผมบอกไปว่ามันจะมีเซตที่แทบจะไม่ต้อง เติมกระสุนเลยครับ แต่ว่าผมว่า damage มันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะโอ้ตรงนี้เจ็บครับเติมยาครับเติมยาปุ๊บ กระสุน refill ขึ้นมาเต็ม max เหมือนเดิม แล้วเราก็ยิงไปครับ ยิงไปเรื่อยๆน่าจะตุยได้นะเหมือนมันจะยิงเลเซอร์ ทันอยู่ครับเนี่ยครับแค่นี้เอง step การเล่นของปืนพกระเบิดนะก็ใช้คู่กับปืนพกบูอายด้วยครับจะทำให้เราเนี่ยรีด damage ได้เร็วนะแล้วก็ไป มีทางด้านของตัวเคเบิลเวลาสลับปืนก็จะยิงได้แรงขึ้นกี่วิกี่วิเนี่ยมันก็จะมีประโยชน์มากๆเลยนั่นเองคลิปนี้ก็อาจจะยืดยาวหน่อยครับประมาณสัก20นาทีนะแต่ว่าผมอยากจะให้มันครบทุกอย่างดูคลิปเดียวแล้วมันจบทุกอย่างเลยไม่มีข้อสงสัยแต่ถ้าเกิดใครมีข้อสงสัยก็คอมเมนต์บอกผมใต้คลิปได้เลยจริงๆแล้วทางด้านของ YouTube เนี่ยมีหลายๆช่องที่เขาทำแนะนำปืนพกระเบิดฮะก็เลือกใช้ตามที่เพื่อนๆชอบแล้วกันครับไม่มีผิดไม่มีถูกอยู่แล้วนั่นเองครับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ฮะคลิปต่อไปอยากจะดูอะไรอยากให้ทำอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็คอมเมนต์บอกผมมาได้เลยนะเดี๋ยวผมมาอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนแล้วกันวันนี้ลาทุกคนไปแล้วจริงๆแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปบ๊ายบายสวัสดีครับ